สวัสดีครับ สวัสดี พบกับช่องเสี่ยบินทุ่งกุลาแซ่บหลายครับผม ครับผมมื้อนี้เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้สิพามารดน้ำดำหัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม
ฉลาดเฉลียว
พาลูกพาเต้ามารดน้ำดำหัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอ้ยเพิ่งเคยด่ากู
ขอโทษขออภัยที่ได้เฮ็ด ล่วงเกินไปครับผม
นะ
ที่เฮ็ดบ่ดีกับพ่อกับแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
จ้า
ให้ลูกหลาน อยู่ดีมีแรงให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแรง
จ้า จ้า
อยู่กับลูกกับเต้าโดนโดนครับผม มื้อนี้เป็นมื้อดีครับผม อาบน้ำรดน้ำดำหัวให้พ่อให้แม่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้พี่ป้าน้าอาครับผม อันนี้ก็ ลูกชายกับลูกสาวครับผม
จ้าจ้า จ้าจ้า
เพิ่นก็ มาอาบน้ำให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
แบมือไปให้ได้เงินล้าน
เพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยพู้นล่ะครับผม เป็นมื้อดีครับผมมื้อนี้ ที่ได้อาบน้ำให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
มีแต่ความสุขความสำราญเบิกบาน
เป็นมื้อ
ทุกๆวัน
ปีใหม่ไทยเรานี่ล่ะครับผม จั่งใดก็ ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะครับที่ให้กำลังใจผม
แม่มึงแม่มึง
มาตลอดครับผม
แม่มึง
ที่ให้ความ สนับสนุนผมมาตลอด
แม่มึงอาบน้ำเนาะ
ขอบคุณพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะครับ
การเงินร่ำรวยเงินทอง
จ้า
มั่งมีสี
ก็เป็นมื้อดีครับ
โรคภัยหายไป
อันนี้ผมกับ
ไม่เคยด่ากู
แม่บ้านครับผม มาขอขมาลาโทษเพิ่นครับ ที่ได้เฮ็ด
พ่อไม่เคยด่ากูเลยเด้อ
ล่วง เลย หรือว่าเฮ็ดบ่ดีกับเพิ่นไปก็ขอโทษขออภัยครับผม
เอ้า
ให้เพิ่นสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอยู่กับลูกกับเต้าโดนโดนครับผม
บีบีเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มาใกล้มาไกลครับ
กูนี่มากครับ
ให้อยู่นำลูกนำหลานโดนโดน จั่งใดคลิปนี้ผมก็ ขอฝากพี่น้องป้องปายเด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจผม
ด่า ด่ากูไม่ได้
ผมก็สิได้เฮ็ดคลิป
นี่ ด่ากู
อัปคลิป ลงเรื่อยๆไปล่ะครับผม ก็ รกแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันเป็นห้องครับ ห้องแคบๆ เพราะว่ามาเฮ็ดงานครับผม
อวยพรลูก
ก็ที่ก็
อวยพรเขาอ่ะ
บ่ ใหญ่ปานใดครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เพราะว่ามัน บ่มีที่ครับ ผมก็เลย ต้องอาบในห้องครับผม เพราะว่า
มียามีนะ
ที่ก็รก
เสียนะพูดนะ
เพราะว่ามันเป็น
ไปทำด้วยลูก
หม้องครัวครับผม
ทำเดียวบอกมึง
ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับ ก็เป็นบุญเราเนาะครับเนาะ โดนโดนได้เฮ็ดกับเพิ่น ความดีกับเพิ่นมา
ทำเดียวบอกเลย
ก็ได้ขอขมาลาโทษเพิ่นก็ ดีใจแล้วครับผม ขอให้เพิ่น สุขภาพพลานามัยแข็งแรงครับ ให้อยู่นำลูกนำหลานโดนโดนครับผม ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญครับผม
ด้วย มึงเนี่ย
นี่ล่ะความดีอีกความดีหนึ่งครับผม
ตอนแรก รวย